สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้ยเบื่อยเด้อ
แอบเบิ่งคอมเมนต์แหน่
โอ้
วันน่ะ
เฮ็ดเวียกเฮือนหักก็แล้วเมื่อยเจ็บแอวถูเฮือนก็ได้ แมงวันน่ะคุณนายแมงวันนี่ก็พอแล้วเนาะโอ้ตายแล้ว เข้ามายังกระดอกกระเดียจ้ะ สบายดีเด้อท่านผู้ชมที่เคารพ ที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม บอกแดงหน่อยเบิ่งดูมันเห่ามานะ
มันก็สิมีหมามาเล่นนำกัน
มันเอาผู้สาวเข้ามาเด้
อืม มันมีหมามาเล่นนำกัน
สบายดีทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารัก ทักทายกันตอนบ่ายสาม สิบสาม สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีนะจ๊ะ ที่รักทุกท่าน
นาฬิกาเพิ่นตรงบ่
ขอบคุณสำหรับเข้ามาทักทาย